สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เลาะทงยามแลงคือเก่าครับมื้อนี้ บ่มีเวียกบ่มีงาน ใส่วิทย์อยู่กับทงกับทาพี่น้องเอ้ย ลงมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำยามแลงคือเก่าล่ะผม เป็นกิจวัตรประจำวันของผม แต่ละมื้อแต่ละเว้น เพราะมันค่ำ ค่ำมาแลงมากอะ เลาะทงเลาะท่าเดี๋ยวค่อยขึ้นเมื่อขึ้นบ้านพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวอยากแนวกิน มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับ เกิดเป็นมือเป็นเว้นก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ก็บ่หยังหลายดอกมาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปเพราะมันคุมมือ คุมเว้นไปพี่น้องเอ้ยเพราะมันค่ำมันมืด คนเฮ็ดนาก็จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมา ก็เบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปธรรมดาล่ะ ดีกว่าที่ไป เอาเวลาไปทิ่มซื่อๆพี่น้อง เฮ็ดจากเวียกจากงานทางอื่นแล้วก็ลงมาเบิ่งมันจักหน่อย ให้ผมเบิ่งทุกมื้อก็ได้เด้พี่น้องนี่ลงมาทุกมื้อก็ลงมาได้เด้ชีวิตผมนี่ อยู่ว่าจะกลับให้กลับหน้านี่ล่ะ เป็นกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของผมไปเบิดละ สูดอากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆ เข้ามาแลงมา การใช้ชีวิตเนาะ การเป็นอยู่ของ ชาวนา มาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำบรรยากาศยามแลงซื่อดอกพี่น้องบ่มีหยัง ใช้เวลานอนเว้นอยู่เรือนก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ผม ต้องลงมาสูดอากาศกับตรงไร่ตรงนามันค่อยสินอนหลับเด้อพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น จะสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อเนาะ อยู่บ้านก็บ่ได้ อยู่พักเดียวก็หาเรื่องลงมาทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า อยู่กับไร่กับนามันก็ดีเด้ อู้หญ้าไหม กิจวัตรประจำวันพี่น้องเอ้ย พอค่ำพอมืด ตื่นเช้าก็ลงมาไหม ลงแล้วยังแล้วเลาะแล้วก็ค่อยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่น ก็เอางัวเอาควายเข้าคอกตัวบัดนี้ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดง่ายเฮ็ดแลง นี่ละการเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยแบบ ง่ายๆบ้านเฮาเนาะ ต้องไปหยังให้มันมากความ ปวดหัว เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งหนองเบิ่งเขาไปสละ เขาก็บ่ค่อยงามปานใดดอกเขาก็ได้ แล้วพี่น้องชีวิตชนบทก็ได้ ค่ำลงค่ำมาแลงมาก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ก็บ่คือ เขาเจ้าที่อยู่ใน เมือง มีไฟแสงสีพี่น้องเอ้ย บ้านนอกจังซี่ล่ะครับค่ำมาแลงมาก็ รอทงรอท่ารอแล้วขึ้นบ้านขึ้นซองปิดไฟนอนพักผ่อน มื้อเช้าค่อยว่ากันไหม การเป็นอยู่ก็ได้ มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดมีหยังกินก็กิน ป่นปูป่นปลาไป โอ้ยค่ำมาแลงมาก็ฟังเสียงนกเสียงลมเนี่ยพี่น้องยามแลงเบิ่งเขาเบิ่งน้ำกันไปละ พอค่ำพอมืดไป ใช้ชีวิตอยู่กับไร่กับนาส่วนหลาย เช้าเทื่อแลงเที่ย การเป็นอยู่กับแบบจังซี่ละ ทำมาแรงมากก็ได้ ตื่นเช้ามากก็งัวออกคอกพี่น้อง บอกแล้วมาเลาะทงยามมื้อแลงก็ เลาะทงก่อนขึ้นเฮียนขึ้นซ่านเอางัวเข้าคอก ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าบัดนี้ มื้อเช้าให้ว่ากันไหม นี่ละพี่น้องเอ้ย ชีวิตผมก็ได้ การเป็นอยู่ บ่หรูบ่หรา เอาแบบเรียบๆง่ายๆเดี๋ยวละเฮา มีหยังก็กินกันไป ห้อยฝนคือส่งลิ้นนะบัดนี้ ผมว่าฝนลงอ่ะดิพี่น้องนี่ฝนปล่อยๆลิ้นๆแล้วนี่ โอ้ยลงมาเลยเถอะมันมันแห้งมันแรงซะ บ้านเฮาก็ได้ โอ้ตกมาแห้งๆเลยเถอะ ค่อยเขาได้ซื่นได้ มี ชีวิตที่บ้านเลยเถอะ ฝนลิ้นแล้วพี่น้อง ความสุขบ่อยู่ไสดอกพี่น้องความสุขอยู่กับตัวเฮานี่ล่ะอยู่กับไร่กับนานี่ล่ะ เกิดเป็นมือเป็นเว้นมากก็ได้ เลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปสั่นละ ซ้ำซ่าคำ นี่ก็สิไป นอนหายใจ โดยบ่ได้อีหยังพี่น้องเอ้ย เวลามาย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในเบิ่งเขา นี่ละการเป็นอยู่ของผมก็ได้ ทำมาแรงมากก็อยู่กับทวงกับท่านี่ละ ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งซื่อๆดอกเพราะมันค่ำมันมืด ไป หน้าก็บ่ใหญ่บ่หลายดอกก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยย่างไปย่างมาอยู่ พูดอะป๊าดผักกะแยงก็งามงามเนี่ย คันแท้ก็หกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับพี่น้องบ้านเฮากับบ้านเฮาคือเก่าละบ้านก็เป็นบ้านบ้านก็คือเก่าละทุ่งไร่ทุ่งนาก็ซ้ำบ้านหลังน้อยๆหลังนึง ปล่อยชีวิตไปกับธรรมชาติ มีหยังก็กินกันไป พุ่นหญ้าพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้เป็นหน้าเขาแล้วเป็นหน้าเขาร่วมแล้วเดี๋ยวนี้ ร่วมเขาร่วมหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยไหลจากหัว เสียงฟังเสียงเขียดก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตเศร้าให้เศร้าหน้านี่ก็ได้ คำมาแรงมา ฝนก็ปล่อยๆแล้วพี่น้อง ฝนก็ได้ ก็ฮ้อนก็เอาซะเหลือเกิน ไปว่าโซนนี่ยังว่ามีน้ำอยู่ที่พี่น้องโซนที่ผมไปเมื่อที่ผมละลีตวนเขา แห้งว่าสัตว์แม่เขาก็เหลืองกับพ้องกันตายเหลี่ยบ่ตายเหลี่ยอยู่เขาก็ได้ ทำมาแรงมากก็หอมดอกผักกระแยงดิพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮามีดีหลายอย่างตัว การเป็นอยู่ มีหลายอย่างบ้านเฮาก็ได้ มาถ่ายมาหยังพี่น้องเบิ่งซื่อดอกบ่มีหยังดอกพี่น้องมื้อนี้ รอให้รอหน้ายามมื้อแลงก่อนขึ้นเมื่อ ฟังเสียงเขียดเสียงลมกันไป พอนอนหลับพี่น้องเอ้ยพอมีแห้ง เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ต้องอยู่กับไร่กับนาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้อง การเป็นอยู่ก็ได้เรียบๆง่ายๆ แล้วพี่น้องคลิปนี้ ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเอา ไว้พ้อกันคลิปคลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวนะเพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม สำหรับคลิปนี้แล้วหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวกะ สวัสดีครับ